โอ้ยเนาะ
มาพาทุกคนมาหยัง
พ่อใหญ่
เออ
เจ้าพาเอิ้นตุข่อยออกมาเฮ็ดหยังเนี่ย
เอา ก็ได้บาได้บนไว้
อ่า
เพียงลูกเพียงเต้า
อืม
น้ำตาอิหล่าน้อยนั่น
อ๋อ
เออ
วันหนึ่งวัน เจ้าว่าเท่าไรก่อนหนึ่งวัน
ล้านวิว
ล้านวิว
เออย่างบ่ได้ก็ให้ใจจักล้านแน่เด้อ
อืม
ว่าจังสี
อืม
เออ
วันนี้หนึ่งวัน1,500,000วิวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน
สำหรับผลงานเพลงน้ำตาอิหล่าน้อยพี่น้อง
แมน
ซึ่งกับเป็นปลายปากกาจากโจยมนินนามวงศา ความรู้สึกของพ่อส่งต่อให้ลูก
แม่น
พี่น้องเป็นคนฟังอุ๋งอิงเป็นคนร้อง
พ่อใหญ่เป็นคนบน
พ่อใหญ่เป็นคนบน
บทยังอีกพ่อใหญ่นี่
แล้วตอนนี้พ่อใหญ่4 วัน1,700,000 1,700,000เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สุดยอด
ทะยานสู่2 ล้าน เอาสิว่าจังไดต่อบัดนี้เจ้าสิมาแก้บนวันเถาะ
แมน
เจ้าบนไว้วางใด
บนว่าสาธุเด้อขันเพ่งลูกเพ่งเต้า
อืม อืม
เออให้มันฮอตมันฮิตให้มีคนฟังหลายๆ
อืม
เออถ้าได้ล้านหนึ่งอีหลี
อืม
สิมาแลนอ้อมโพ้น
โอ้พ่อใหญ่
30 รอบ
เจ้าสิ
30 รอบ
เจ้าสิว่าเมื่อยสันติพ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่อยาอยาอยา
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วความดันก็เป็นเบาหวานก็มี เจ้าสิมาแลนอ้อมโพ้นจังใด
สาธุเด้อ
มันบ่เป็นหยังดอกเจ้ากับ
เออบ่ต้องดอก
บ่มี
ปูสังกะสาญาสังกะสี
เอา
เมื่อนี้ลูกหลานได้มามาบามาบนไว้ก็ได้มาแก้บาแก้บนว่าถ้าเพ่งลูกเพ่งเต้า อุ๋งอิงเพชรบันแพงได้1 วัน 1 ล้านวิวขึ้นไป ลูกกสิมาแก้บนสิ่งที่บนไว้ก็คือ แลนอ้อมพ้น
30
ปูสังกะสาญาสังกะสีนี่ล่ะ30 รอบ
พ่อใหญ่
เออฮะ
บ่เอาข่อยเลือดตนเจ้า
ขอเล่นตนเจ้าอีหลี
พ่อใหญ่บ่เฮ็ดจังซี่ดอก มันฮ้อนอากาศมันฮ้อนข่อยย้านเจ้าเป็นลม
เอาเล่นตนกูเห็นหยังกูบ่ได้บนว่ากูสิแลน
ฮะ
กูว่าให้มึงกับอีสาวนิดแลน
แม่นหยัง
บัดนี้เจ้าของเป็นผู้บนเจ้าของคือสิบ่แลนเอง
ฮะ
เจ้าคือสิบ่แลนเอง
กูแลนบ่ไหว
โอ้
กูเฒ่าแล้ว
แม่นอีหลีบ่เด้อนี่
แม่นอีหลีล่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้อันบนว่าได้หนึ่งวัน1 ล้านวิวขึ้นไปนั่นสิให้คอยกับอันสาวนิดพระล้านใช่แลน
เออสิให้ทีมงานแลนกูก็ว่าจังซี่และทีมงานเฮาก็มีอยู่ซ้ำนี้ก็สิให้ผู้ใดแลน
คือว่าปรึกษาข่อยแน่พ่อใหญ่
ปรึกษาจังไดก็ยังว่ากูบนไว้
ข่อยละว่ามันเจ้าสิเป็นผู้แลน
บ่แม่นเอาก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าสู้เฮ็ดโลกะกูแลนนี่ก็ได้ไป อันนี้กูเท่านั้นละเว้ยก็ได้ไปส่งสการกูเท่านั้นแล้ว
เออเจ้าอย่าเฮ็ดจังซี่
นี่เด้อ เออลูกหลานก็ได้สิมาแก้บาแก้บนแล้วแล้วเริ่มเลยเด้อปู่เด้ออ่ะ 30 รอบละเดี๋ยวพ่อใหญ่สินับให้
โอ้ยเนาะ
เป็นสักขีพยานซอยกันเด้อ
กูซังพ่อใหญ่คำผาน
ไปอาผู้ละ15
กูเศร้ารวมงานกับพ่อใหญ่คำผานแล้ว
เดี๋ยวกูสินั่งนับ โพดเด็ดดีเด้กูเอาโพดนี่
ย่างได้บ่นี่
ถ้ากูเอาโพดนั่น
บ่
ถ้ากูเอาโพดนั่นถ้ากูเอาโพดนั่นสุดตายแท้ดิอันนี้โพดน้อย
พ่อใหญ่
ฮะ
มันเพิ่นไถหน้าหุดนี่แหม่เจ้าสิข่อยแล่นจังใด
กะแลนตับตับไปนี่ถอดเกิบแลนไป30 รอบเจ้าเลยแล้วมันฟ้าฝนสิลง
ไปย่างได้บ่นี่
ยางก็ได้ก็ฟังแต่ว่าบนแลนบนแลนกูสินับพับไห้แล้วแลน เออ นี่ขันทอดซื้อต่อนี่ก็แสดงว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่ง
โอ้ย
ไปไปเร็วๆถอดเกิบก็ได้
โอ้ย
เรื่องจริงได้ดิสูสิมาล่อเลียนบ่ได้เด้ กูเอาอีหลีเด้
กูเศร้าเศร้ารวมงานพ่อใหญ่คำผานแล้ว
สอง
บ่เอาแล้ว
อันโบนัสบ่ขึ้นได้เดือนนี้เด้อ
ไปไปนะสี่เห็ดแล้วแซ่บๆสู้เกียนสองแล้ว เอาให้ครบ30อีหลีได้กูเว้าอีหลีได้สัว
ไปเงินออกน่ะนะ หักได้หักดีเจ้าว่าหักขายหยังเนี่ย
เอาทั้งแลทั้งจมหันนี่หมูนี่แหม่
โอ้ย
เพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อองค์กร
พักกินน้ำก็ได้บ่นี่
พูดฟ้าห้องมาล่ะเทวดาเพิ่นรับรู้แล้ว
พอแล้ว
สี่บ่ได้เด้เว้าอีหลีเด้
ครบ30
เอากูเอาต่อก็ได้เอา
โอ้ยอุ้ยยัง
หา
ฟ้าเหลี่ยมพอแล้วพอแล้วฟ้าเหลี่ยมบ่
อืม
พูดพอแล้ว
เอาเดี๋ยวหก
ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม
เจ็ดไปโลดเดี๋ยวบัดนั้นบัดนั้นนะจ้ะมันได้เว้าแล้วเนาะบัดนั้นว่าสิไปออกกำลังกายแลน2 โล 3 โล
โอ้ยเนาะ
โอ้บ่ไหวดอกว่าแล้วสาวนี่พระรานชัย
ค่ะ
อาว่าแล้วเหตุงานนะผู้ใหญ่คำผานบ่ไหวดอก ฤดูกาลหน้าเฮาไปสมัครเป็นหางเครื่องเป็นแดนเซอร์นำบอสโจซะอาว่า
คือบานนี่
คือบ่
นำพ่อใหญ่คำผานนี่เดือนหนึ่งโบนัสก็บ่ได้
เออ
บัดนี้บอกว่าอันอีก2 เดือนจังสิให้เด้อจะว่าจังซี่ล่ะ
ค่าตัว
บ่ทันได้เห็นตอนนี้
ค่าโตก็จักว่าสิปันจังใดโตจังใดเด้อเดี๋ยวนี้แล้วอันนี่สำหรับฤดูกาลหน้าเนาะบอสโจเพิ่นจัดหนักจัดเต็ม
ค่ะ
แดนเซอร์เต็มที่
แม่น
รับมากกว่า 120 ชีวิตพุ่นเด้
ค่ะ
เออนั่นล่ะโอ้สุดยอดอีหลีเพิ่นก็สิบ่เอาเฮาอยู่บ่เฮ็ดจังได
จมอีหยัง
ฮะ
จมอีหยังเอากินน้ำ
เอากระโจมนั่นแล้วให้อันเจ้าของเป็นผู้อันบาผู้บนให้ผู้อื่นมาผู้
กินน้ำกินน้ำจะจม
บนให้ผู้อื่นมาแกะมาอันแลนอ้อมให้วะนี่แหม
เออ มันก็ซอยกันซอยลูกซอยเต้า บ่เห็นบอกพอลองบ่ฮู้เป็นหยัง หลังเถือได้นั่งลีให้ หลังเถือได้นั่งเสียใจ
เอ้านั่นล่ะเว้าถึงเรื่องผลงานเพลงพ่อใหญ่
เออ
ล่าสุดนี่ทางด้านของ นางเอกเสียงดีเนาะพี่เวียงนฤมลซึ่งเวียงนฤมลนี่เพิ่นก็เคยร่วมงานกับบอสโจมาหลายเทื่อบอสโจก็คือว่าเพิ่นนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกับบอสโจนั่นแหมพ่อใหญ่สำหรับเวียงนฤมลเพิ่นก็แอบแต่งเพลงให้อุ๋งอิ๋ง
เออ เออ
แอบแต่งเพลงให้เมื่อวานนี่ก็เข้าไปฟังแล้วก็ม่วนม่วนพี่น้องม่วนอีหลีบ่เชื่อว่าเวียงนฤมลความสามารถสิครบขนาดนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะครบความสามารถรอบด้านอิหยัง
ลาเบิ้ง อาม
อิหยัง
เบิ้งไทยเบิ้งฝ่าพี่น้องเบิ้งแน่ สาธุเด้อให้มาตกอยู่พี่เด้ออย่าไปตกค่ำหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ ให้มาตกลงหน้าพญาผานเด้อให้ได้ว่านเข่าได้เด้อ ว่านเข่าได้หลายๆเสียไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนึ่งกินหลังเวทีสาวน้อย นั่นล่ะพี่น้อง กลับมาเว้ามาจา อันกระดานซอยลูกซอยเต้าลังคดว่ากูไปทั่วเด้
วางใด
ฮะ
วางใด
กูถือกระแสดราม่าได้ยังนี่
ถือกระแสดราม่าอีหยัง
คนว่า พ่อใหญ่หลงพ่อใหญ่ผานหลงหมอลำจังสันจังซี่
อืม อืม อืม
เฮ็ดไปคือผีบ้าผีบอ
อืม
จังไดว่าสิไป น้ำเขาปานนั่นฮักเขาปานนั่น
อืม
พายกระสอบแต่งตัวเป็นผีบ้า
อืม
บ่แม่นเด้ ก็คือเฮาฮักอีหลีนั่นล่ะ <laughs> ก็คืออยากให้ลูกให้เต้าประสบความสำเร็จก็ติดตาม อิงมาตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่นางมาออดิชั่นใหม่ๆตั้งแต่คนบ่ทันได้เห็นข่าวนางปานใดพุ่นเด้
อืม
ถือว่าพ่อใหญ่นี่ เป็นผู้หนึ่งล่ะที่เห็นข่าวน้องมาตั้งแต่น้องเริ่มเข้าวงการเริ่มมาออดิชั่นนั่น
อืม
จนว่าบอสโจประกาศตามหาอีกรอบนั่น พุ่นมาแตาพุ่นล่ะ นั่นล่ะ
ก็ดีใจอยู่ดอกน้ำตาอิหล่าน้อยได้ล้านหนึ่งแต่เจ้าคือบ่ปรึกษาข่อยแหน่พ่อใหญ่
เอากับว่ามันบ่เหลือบากว่าแรงอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ก็ฮักอุ๋งอิงแล้วก็ฮักสูน้ำ
โอ้ บ่ อ้อมโพนน่ะมันบ่ปานใดดอกตึงแต่ว่าอ้อมโพนหน้าหดนี่แหมพ่อใหญ่ เพราะว่าแม่นข่อยแล่นลงเพราะว่าแม่นอัน
ว่าสูกัน
โอ้ย
เลยสิได้ออกกำลังกายนำกูบ่เห็นสูเฮ็ดหยังบ่ได้ออกกำลังกายจักเดีย ไปฮะนี่ฟ้าห้องแล้วไปเฮาเมียบ้านเมียซองแล้วมื้อนี้แล้วอย่าลืมเด้อ
อันนี้ อิหยัง
ซิงเกิลใหม่ใกล้สิออกมาอีกแล้ว
ยัง
อืม
เห็นได้ยินว่านั่นมีอาจารย์นักดนตรีแต่งไว้ท่าหลายคักเจนี่
อืม
บ่ว่าสิเป็นทนายเอกกิตติศักดิ์ บ่แม่นสิแต่งกันกับปู่สนชัยพุ่นติ
อ๋อ
แล้วยังมีของอาจารย์ตั้ม นครินทร์พันไทยอีกแต่งไว้2คอลัมน์นั่น
อืม
บัดทีนี้เห็นว่าไปหลังหัน อาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักแต่งเพลงเอาเพลงมาส่งอยู่เวิร์นเวิร์นอยู่ เอามาให้เรียกนะแหม่ผู้ใดก็อยากให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงเจ้าของแม่นบ่ล่ะ
อืม
ร้องแล้วเพลงใดก็ม่วนบัดที่นี่ก็
อืม
มีชื่อเสียงไปนำกันแต่ตัวเอ้าจังซั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ กสิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ไปก่อนดอก
โอ้ย ฝนกำลังตก ไปไปไปเมือเฮา